ตูตูไม่กินสับปะรดอย่างเดียว
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
จีนา
อะไรอีกรอบนึง
Happy birthday
To you. จีน่าตบมือด้วย Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday จีน่าหน้าเป่าเร็วหน้าเป่าเร็ว
Happy เป่าเร็ว เป่า
เป่า
กุ้งเต็มปากอยู่เป่าเร็วเป่าเร็วดับอันนึงแล้ว
หน้า เร็วเร็วหน้าเป่าเร็วหน้าเป่าเร็ว
เร็ว
เป่าเป่าเป่า
อ่ะพี่จี้ช่วยเร็วพี่จี้ช่วยเร็ว
ไม่
เอ้ยเป่าดิ เป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเร็ว น้ำลาย
ไม่กินแล้วอันนั้นอ่ะ อันนั้นไม่กินละ
โอ
อันนั้น้ไม่กินละ
ยดีโอ
ถึงที่
ดึงออกดึงออกก่อน ทานเลยค่ะ
แอป
เหยียดยศไทยซาเลย
ที่จริงมันต้องหน้าปลาร้าเนี่ยลูกลาว
โอ้ย เก้าอี้ไม่อร่อยเลย เจน
เดี๋ยวลาบปูอัดน่าจะอร่อย
วักกินเลย
นั่นแหละกินเลยน้องเพิ่งจะเคี้ยวไว้
อยากกินปูอัดอะแม่
แบ่งเลยนี่ไงตัดแล้วอ่ะ
หน่อยเดียว
ป้าเดี๋ยวแบ่งไปบ้านแม่มั่งอ่ะป้าให้น้องดิวกับนั่นไปเอาจานมาใส่ไป
เออ ก็เก็บไว้ถาด
ไม่งั้นก็รวมกันครึ่งถาดครึ่งถาดมีสองเอาหน้าสองหน้า
เอานี่ดิเอาทั้งชิ้นเอาไป
ถือทั้งชิ้นเลยพี่ลูก
จะเอาชีส
เอาดิเนี่ยเอามีกุ้งด้วยอ่ะ
ไปเอาจานไปลูกไป
หนูไม่เอา
เอาอะไรวะเนี่ยเอา
แองจี้มันกินแป้งกับชีส
จะเอาแต่ขนมปังข้างในอ่ะ
จี้มันกินแป้งกับชีสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
กินวางกินวางเอออร่อยอยู่คนเดียว
ก็จับซีถ่ายวิดีโออยู่
อร่อยอยู่คนเดียว
กินแล้วนะ
จีน่าอร่อยไหม
นู่น
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยหยิบเลยแม่หนูจะได้
โอ้โห
นัวอะไร
แป้งกับ
นัวอะไร
ป้ากินหน้าออกสิเอาแป้งให้แองจี้
นี่อะไรเนี่ย
กินป้ากินแต่หน้าไปมันกินแป้งกับชีสนั่นแหละ
นี่ไงนี่ไงนี่เอาปะ
อร่อย
เครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ก็เนี่ยคนกินหน้าไปเขากินหน้ากินมาเลย
อ่ะน่ะแองจี้เอานั่นแหละเออเอาออกนั่นแหละ แองจี้กินแค่นั้นแหละ
ยุ่งกับพวกไล่แตงลมใบไม่ได้ยุ่ง
พี่โดนัทกินหน้าไป
แป้งกับชีสเหรอ
ใช่ ไม่กินหน้า
เอาแป้งกับชีส น้ำอยากเอากับพี่เจ๊ แม่หนูอยากเอา
อ่ะอย่าไปเอาแองจี้เอาหน้าออก
ก็ลอกหน้าออก
ลอกหน้าออกเออลอกหน้าวางไว้ข้างๆนั่นน่ะ
เออ
เออ
นั่นน่ะดูน้องกินนี่
จ้านมตี้
แก้ม
เร็ว
หยิบเอา มือใครมือมันนะ หยิบชิ้นเอาที่ตัวเองจะกินนะ
เออ โอ้โอก็เอาปวดทางฝั่งนี้ดิพี่โดนัทฉีกไว้แล้วนั่นไง เออ
อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้
จะ
ให้ยายด้วย
ทานด้วยเหรอ